สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดกับเจ้ากระเป๋าติดถังน้ำมันยี่ห้อ แก๊ปป้านะครับ ตัวนี้เป็น Tank bag นะครับของแก๊ปป้าขนาด 15 ลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูแล้วก็รีวิวการใช้งานเพราะว่าผมใช้ใบเนี้ยมา นานมากๆแล้ว แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับค่าตัวของตัวแก๊ปป้าเนี่ยตัว 15 ลิตรตัวเนี้ย tank bag ตัวเนี้ยอยู่ที่ 6,500 บาท รวมตัว ตรง tank ring ตรงติดฝาถังน้ำมันแล้วนะเดี๋ยวผมจะอันนั้นเดี๋ยวผมจะให้เขาไปดูอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงอ่ะเบื้องต้นกระเป๋าเป็นแบบนี้ครับ นะครับข้างบนเนี่ยมีคำว่าแก๊ปป้าจริงๆมันจะมีตัวสายตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ ยื่นไป ใส่ตัวโทรศัพท์แต่ว่าผมไม่แนะนำนะผมเคยใส่โทรศัพท์ทีหนึ่งโทรศัพท์ heat ไปเลย heat เลยครับขึ้น ตัวระบบมันแจ้งเตือนเลยว่าโทรศัพท์ของคุณมันร้อนเกินไปอ่ะ นะครับ ที่จริงๆนี่ผมบอกก่อนนะว่าผมแก้ไขมันนิดนึงนะครับ สังเกตไหมว่าตรงนี้ ตรงไหนนะนี่ ตรงนี้ เนี่ยด้านซ้ายขวานี้ผมตัดนะครับมันเป็นสายยาวๆ เป็นสายสะพายผมตัดนะเพราะว่ามันเกะกะครับเวลามันเอาไปใส่กับถังน้ำมันล็อกอย่างเงี้ย อ่ะเรามาดูกัน นี่ครับ ก็หน้าตาเป็นสีดำนะครับตรงนี้เป็นที่ใส่เขาเรียกอะไรอะ ใส่แมปใส่อะไรได้นะครับ กระเป๋าตรงนี้ครับมีทางซ้ายและขวาเป็นช่องใส่ของนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกัน แล้วก็มีนี่เขาเรียกว่า ตัวคลุมเขาเรียกอะไรนะกันฝนผมทำให้ดู มันก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ กันฝนอยู่เลยครับน้ำไม่ซึมนะครับเนี่ยข้างใต้มันจะเป็นอย่างนี้เวลาคลุมแล้วนะครับ นะก็เนี่ยขอบเนี่ยก็จะไม่โดนน้ำนะครับเพราะว่าตรงนี้อยู่เป็นตัว ring tank นะครับไอตัวล็อก system การล็อกเนี่ยวิธีการล็อกง่ายๆครับ เราเนี่ยสวมมันเข้าไปกับ ถังน้ำมันนะครับมันจะดังแกรกก็คืออยู่แล้วก็จะดึงไม่หลุดนะครับเวลาปลดเนี่ยเราก็กดตัวนี้ครับกดเห็นไหมมันจะเป็นสปริงกด แล้วก็เคี่ยว5จุดมันจะ คลายออกทันทีนะครับกดปุ๊บต้องแต่ว่าต้องกดแช่นะครับกดปุ๊บแล้วงัดขึ้นปุ๊บมันจะหลุดเลยอ่ะ มาดูด้านในกัน ด้านในนะครับขนาดใหญ่ครับผม15 ลิตรแป๊บนึง 15 ลิตรนะครับ นะพื้นที่กว้าง ลึกอ่ะใช้ได้เลย15 ลิตรแล้วก็ตรงจะงอยตรงนี้ก็มี ให้ใส่ลึกอะเยอะผมว่าใส่เยอะได้เยอะใส่ได้หนักเลยอะแล้วก็ สมมุติว่าคุณใส่ไปรู้สึกว่าของคุณอะมันพองเกินไปหมายถึงว่าน้ำหนักมันไม่เยอะแต่มันพองคุณสามารถขยายกระเป๋าอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อนี่ ซิปตัวนี้คุณสามารถขยายกระเป๋าของคุณให้เพิ่มขึ้นไปอีกได้เป็นอย่างนี้ เนี่ย ตรงนี้ จะยกขึ้นได้อีกครับ นะมันก็เป็นการแบบ ยืดอะผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอะนะก็สมมติว่าของคุณเยอะจริงๆคุณก็ ทำอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใบนี้ใช้มา4 ปี 4-5 น่าจะโหน่าจะ5แล้วมั้งครับผมซื้อแต่แรกๆเลย ทนมากยังไม่เคย ใช้ลุยแดดลุยฝนลุยทุกสถานการณ์แล้วยัง ผมว่ามันทนมากเลยนะสำหรับผมอะคุ้มอะ 6,500 คุณ นะถ้าผมเคยใช้ของทั้ง SW Motech แล้วก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าแกปป้าเนี่ยตรงนี้ครับตรงจะงอยตรงนี้ครับด้านล่างเนี่ย ตรงนี้ครับมันรับกับถังน้ำมันของตัว V-Strom ได้สวยกว่าเพราะว่าตัวนั้นน่ะด้านล่างมันจะดูรู้สึก โหวง ดูไม่เข้ารูปสักเท่าไหร่นะครับตัวของแกปป้าเนี่ย เข้ารูปพอดีแล้วก็ไม่ได้โดนถังน้ำมันด้วยนะเนี่ยสังเกตไหมตรงเนี้ยผมไม่มีรอยเลย นะก็ โอเคแข็งแรงแข็งแรงนะครับ การติดตั้งก็ง่ายมากไอตัวล็อกนี่คือใช้หกเหลี่ยมขันไม่กี่ตัวเองนะครับถอดแล้วก็ใส่นะ เดี๋ยวเราไปให้ดูการติดตั้งกันว่ามันติดตั้ง ง่ายและรวดเร็วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่นะครับที่ผมบอกนะเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็นตัว ring tank นะครับเนี่ยเราใส่สกรูเราเปลี่ยนแค่น็อต3ตัวเองนะครับ เปลี่ยนง่ายมากใครๆก็ทำได้นะถ้าคุณมีอุปกรณ์โอ้โหอุปกรณ์ผมว่ามันต้องมีติดรถแล้วล่ะ นะครับ อย่างนี้ตัวนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ เห็นไหม สวมเข้าไป ปุ๊บเนี่ยพอเราคุณได้ยินเสียงดังแกรกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้ย ไม่มีหลุดครับไม่มีหลุด อ่ะแล้วมาดูกันที่ผมบอกว่าจะงอยมันดูเข้ารูปอ่ะนะครับ นี่คือเข้ารูปแล้วนะเห็นไหม ไม่มีโดนนะครับไม่มีโดนไม่มีโดนด้านล่างถังเราไม่เป็นรอยนะครับด้านหน้าไม่มี แล้วเวลาถอดยังไงนะครับนี่ผมทำมือไม่ถนัดนะปกติผมทำมือขวา กดงัด รวดเร็ว นะครับใช้ง่ายครับใช้ง่าย